เนี่ย
แม่มึงมีมึงคนเดียวนะ7 ปีที่มึงทำให้อ้อยปั้นพูดได้เนี่ย
ก็กำลังเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
เดี๋ยวคืนนี้พี่ให้ทิป
โอ้โหไม่ต้องแล้วเดี๋ยวจะแทงให้ร้องอ๋อ แล้วรูปร่างหน้าตาเหมือนรัตนาด้วย
เดี๋ยวกูไปซ้อมร้องก่อนได้ไหม
กูจะล่อให้เป็นนกเขาเชียว
เป็นยังไงนกเขา
ไอ้ โอ้โหมันโหดร้ายนะแม่
เออเอาเหมาะมึงเอาเหมาะแล้ว
มึงคิดว่ากูจะเอาผีไปเผาเลยยาว กูมานี่กูไม่หวังใครกูก็หวังตัวมึงคนเดียวเลยเนี่ย
ใคร มึงคุยกับใคร
คุยกับมึงเนี่ย
คุยกับกูตาไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไอ้เหี้ยตากูเข แหม มึงเนี่ยว่าแต่กูตาเขเอานี่มนุษย์อันนี้มาเล่นมึงรู้เปล่าเดี๋ยวนี้อวัยวะคนเรามันขายได้
ว่า
ลูกตาที่ล้อเล่นเนี่ยข้างเป็นแสนน่ะ
อุ้ย
อ้าวจริงเหรอ
ปอดนี่ข้างเป็นล้าน
ว่า
หัวใจ2 ล้านขึ้น
เฮ้ยจริงๆ
อวัยวะคนเราเดี๋ยวนี้มันขายได้
มันเอาไปเปลี่ยนให้คนที่เสียแล้ว
แล้วกูอยู่พิจิตรกูก็เดือดร้อน
เดือดร้อน
กูมาถึงนี่
เออ
กะจะขายตูดที่หัวหน้า 1,500 เลย
ทำไมตูดมึงถูกจังวะ
ไอ้เหี้ย
โคตรถูกเลยนะเนี่ยตูดมึงอะ
ไอ้โจ๊กไอ้เหี้ย50 บาทก็ยังคิดแล้วคิดอีกกันอยู่เลยเนี่ย
ขายให้กูกูซื้อไม่ได้หรอก
ทำไม
แต่ขายให้พี่เจอ่ะ500ก็เอา
ว่าขายอย่าไปขายพี่เจ
ทำไม
มันทับซ้อนกูดูแล้ว
กลัวจะไม่คุ้มมาสิ
ขอโทษแทนน้องชายด้วย ที่ล่วงเกินคุณไป
ไม่เป็นไรจ้า
ขอเชื่อว่าเมธีจะขอรับผิดชอบทุกอย่าง จะขอรักษาแผลใจ ให้กับคุณผู้หญิงเอง ถ้าไม่รังเกียจ ผมเมธี ขอปกป้องดูแล จะได้ไหมครับ
สีจะได้กันแน่
ดูแลดีหรือเปล่า
สัญญาสาบานด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยว่า
จะไปทางไหน
จะดูแลรักษาเยี่ยงชีวิตของเมธีเอง เชื่อคำเถิด คนสุพรรณเนี่ยรักจริงแน่นอน
ไม่เชื่อหรอก
มองที่ไรก็ช่างสวย สุดที่ตา เมื่อถึงเวลา ก็มาเคียงกาย
ขอบคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้
จะเฝ้า คอยมาห้ามใจ ขอเพียงชิดใกล้ วิวอย่าได้เดินหนี้ อย่างแง่งอนให้พี่ต้องอ่อนลำพัน เจอทุกวันเกี่ยวกันทุกที งามแสนงามสาวราชบุรี ขอหอมสักที ให้พี่ ชื่นใจ
มาแกล้งหลอกชม ลงคารม ให้สมใจ รักไม่นานบัวนั้นเปลี่ยนไป เอกนี้ได้ แล้วไม่กลับมา อยากจะรักฝากฝัง ชีวา อยากร่วมหอต้องรอเวลา หากไม่ลืมวิวสุทธิตา เราคงได้มา เป็นคู่ รักกัน
ความน่ารักน่ารักของคู่ฝันตลอดกาลน้องบูมอดิเทพน้องวิวสุทธิตา
อยากไปไหมสุพรรณพี่จะพาไป ที่เที่ยวหลากหลาย มากมี วัดป่าเลไล ก็อยู่ใกล้บ้านพี่ทั้งหอดูดาวสุพรรณบุรี โรบินสันบิ๊กซี เดี๋ยวนี้ก็มี เกลื่อนตา
จะไปเที่ยวกับบูมกลัวจะไม่ปลอดภัย จริงจังแค่ไหน ที่พูดออกมา พวกคนเจ้าชู้เขาให้ดูแววตา ถ้าหากไม่ทำตามคำสัญญามิวจะบอกมือลาไม่มาละเมืองสุพรรณ
ความน่ารักน่ารักครับ มอบสู่สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน กับ คู่ฝันอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ฝันกันตลอดกาล จากน้องบูมอดิเทพน้องวิวสุทธิตาครับ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำการแสดงที่วัดบางพูน
ร้องรำทำแบบลิเก
สนุกฮาเฮ รื่นเริงกันไป
ร้องรำทำแบบลิเก
สนุกฮาเฮ รื่นเริงกันไป
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเดิม
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเดิม
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
แม่ดอกสโน บานตอนเช้า
ตอนเย็น
แม่ดอกสโน บานตอนเช้า
ๆ
ไม่รู้เป็นไร อยากอยู่ใกล้ๆสาวราชบุร
หีากแม้นจริงใจ น้องก็อยากไป สุพรรณบุร
พี่เลี้ยงเห็นท่าไม่ดีครับรีบฉุด
ี
ไปค่ะ
พี่เลี้ยงกลับ
ไปไหนอะ
โดยที่ยังไม่ได้บอกให้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
โอ้โห
ไปไหนน่ะ
ทิ้งเก็บเขาไว้ด้วย
ยังไม่ได้ถามเขาเลย
ไม่ทันถามชื่อเลย
เก็บเขาไว้
เฮ้ยกลับบ้าน
รีบกลับบ้านเถอะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ